เพิ่มเอสโตรเจนให้ผิวโดยการทาวันละครั้ง จะทำให้ผิวกระชับเด้งแล้วก็อ่อนเยาว์ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่นิยมของสาวทางยุโรปเลยนะคะ เพราะว่า ตัวแฟลกซีดที่เราจะมาใช้วันนี้มันมีโอเมก้าสาม มีสารต้านอนุมูลอิสระ จึงเหมือนเพิ่มคอลลาเจนให้ผิว เป็นการใช้ครีมบำรุง แต่มาจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีสิวด้วย เพราะว่าตัวนี้จะช่วยลดรอยสิว แล้วก็ลดจุดด่างดำ ให้เราใช้แฟลกซีดเป็นเมล็ดนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ รวมกับข้าวโอ๊ต หนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากัน เอาไปต้มในน้ำ รอจนเดือดนะคะ แล้วก็หมั่นคน เพราะว่ามันจะเหนียวหนืด แล้วก็ติดหม้อ หลังจากที่เดือดแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มละลายเป็นเนื้อข้นๆแบบนี้นะคะ ให้ยกลงแล้วก็รอจนเย็น เอามากรองเอาแต่น้ำนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าน้ำของเขานี่จะแบบหนืดๆเหนียวๆคล้ายๆ เออ คล้ายๆน้ำข้าว แต่มันเหนียวแล้วก็มีความหนืดกว่า มีเนื้อผิวที่ แบบ หนืดๆใยๆอ่ะ เออ ลื่นๆ เหมือนว่านหางจระเข้ก็เหมือนนะ คล้ายๆ แต่ว่ามันข้นกว่า ตัวนี้นะคะจะมีโอเมก้าสามเยอะ มันถึงช่วย เรื่องริ้วรอย แล้วก็เหมือนเพิ่มคอลลาเจนให้ผิวหน้า และเราก็เติมอัลมอนด์ออยล์ลงไปนะ คนที่ไม่มีให้เติมเป็นวิตามิน อี แคปซูล หรือถ้าหาไม่ได้จริง ให้เติมเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะคะ เราจะใช้สูตรครีมตัวนี้นะคะ ทาหลังจากที่เราล้างหน้าแล้วในตอนเย็นให้ทาให้ทั่วหน้า ตรงไหนที่มีปัญหาริ้วรอย เช่น หน้าผาก หางตา หรือว่าร่องข้างปากเนี่ย ให้เราเน้นทาตรงนั้นให้หนาหน่อย แล้วก็นวดคลึงเบาๆนะคะ ไม่ต้องแรงนะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้ง ประมาณ สี่สิบ นาทีล้างออก สูตรนี้ทำได้ทุกวันนะคะ เพราะว่ามาจากธรรมชาติ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เป็นสิวด้วย เพราะว่าแฟลกซีดเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการลดสิว แล้วก็ทำให้สิวหายเร็วขึ้น เพิ่มความชุ่มชื้น จึงทำให้ผิวกระชับเต่งตึง แล้วก็อ่อนเยาว์ แล้วก็น้องๆ ถ้ามีปัญหาอะไรจะถามเกี่ยวกับครีมหรือว่าเออทำตอนนี้ทิ้งไว้ในนานกว่านี้ได้ไหม หรือว่าตรงเนี้ยหาได้ที่ไหนพี่เอบอกด้วย โอเคค่ะ ทักไลน์มาคุยกัน หรือว่าติดต่อมาทางช่องทาง YouTube เลยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Herbs for Health Family ด้วยค่ะ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ